แต่ฝนตกที่อยู่แล้ว
นี่แหละครับกินแล้วก็สิเป็นบ้าครับบาด
มีอะไรที่ผิดบ้าง อย่าดอง
ลอง
โรยยังเร่ง
ลอง โกรธอย่างแรง นี่แหละครับพี่น้อง คนอยู่ร้านผมนี่ล่ะ เลี้ยงเหล้าซุมื้อครับ
เอาหน้ากากทุเรียนมาใส่ไหม เอ้ยไม่ใช่หน้ากากยาดองอ่ะ
กล้วยตื่นมาก็อยากจะเล่า
นอนกอดกันเมียวะ ฮะ
เหล้าป่าผสม ยาดอง
มีอะไรไหมลองไหม แต่แบบ เจ้าข่าวโบ๊ะ
เอาพี่เริ่มแล้ว
เริ่มมันต้องซื้อก่อนจ้า ยังไม่ถูกแล้ว
เอาลอง
อ้ายบ่ดีแม่นบ่ น้องจึงออกจากห้องไป เก็บผ้าเก็บหมอนนอน เหลือเพียงแต่กลิ่นน้ำหอม บ่ฮู้เป็นหยัง น้องจึงมาแย่คนทาง ความฮักของเฮา ที่วาดฝันนั้นมันพังสลาย ที่สู้ต่อไป หากความฮักของเฮาหมด ข้างนี้ที่ต้อง หยด น้ำตาเดือดหัวใจ บ่มีอีกแล้วผู้หญิงที่ชื่อว่า บ่มีตัวแทน ผู้ใด มาแทนใจ ข้า หมดคำสิเว้า เว้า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  หมดคำสิเว้าเจ้าออกจาก ห้องไป อ้ายน้อง อะไร <coughs> อ้ายน้องสุดทนร้องไห้ ซับน้ำตา อ้าวเหี้ยละเย็ดเคอร์ อ๋ออะไร
เอา
อะไรเดี๋ยวข้างบน เย็ดเคอร์
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ